กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีซี้ตีสนิทกันแล้วล่ะค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลานปาร์คพารากอนสยามพารากอนค่ะ กับงานเปิดตัวเว็บไซต์ Here I Like เว็บไซต์ที่รวมเทรนด์ชิคๆตามติดของล้ำๆ อัปเดตไลฟ์สไตล์ trendy งานนี้จึงมีคนดังหลายต่อหลายคนมาร่วมงานด้วย เอ้ย และที่สำคัญค่ะ ศิลปินที่ฮอตไม่ส่างอย่างแดนวรเวชเขาก็มาด้วย เอาเป็นว่าในระหว่างรอเราไปชมบรรยากาศภาพในงานกันก่อนดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาที่หนุ่มแดนวรเวชของเราขวัญใจแฟนคลับจะขึ้นมามอบความสุขและร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันแล้ว แฟนๆจะส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่นแค่ไหนไปพบกับหนุ่มแดนกันเลยค่ะ
เหมือนสายตาไม่ค่อยดี เหมือนเห็นไม่ชัดเมื่ออยู่ตรงนี้ ทำไมอยู่ๆก็ดังขึ้นมาอย่างเงี้ย อยู่ไกลๆแค่เพียงเลี้ยวมอง ฉันนั้นมองไม่เห็นสักที คุณค่าของเธอคนนี้ แย่นะ ฉันเพิ่งรู้ว่ามองพลาดไป เมื่อได้เห็นเธอจากมุมนั้น จากคนที่เคยยืนคอยที่เดิม ค่อยๆเดินก้าวไปจากฉัน ภาพเธอที่เห็นเลือนลาง ก็เริ่มจะชัด เพิ่งรู้ว่าฉันไม่ได้ต้องการคนที่ดีพอเพื่อมารักกัน เพิ่งรู้ว่าฉันต้องการแค่คนที่พอดีกับฉัน หลายคนนั้นคือเธอ เพราะสายตามันหลอกฉัน หรือมือใครมาปิดไว้ ก็สายตาฉันยาวจนเกินไป มองเลยหัวใจที่ไกลแค่เพียงเอื้อมคว้า ต้องการเธอได้ยินไหม ตะโกนให้ฟังดังๆว่ารัก ขอเธอหยุดเดินไปจากฉัน ช่วยหันมองกันอีกที เยี่ยมมาก ถึงโลกหมุนไปทางทิศใด ถึงต้องพบใครใหม่เสมอ จากวันนี้จะมองเห็นใคร ใกล้หรือไกลจะเห็นแต่เธอ ภาพเธอเท่านั้นจะคงอยู่ในตาของฉัน เพิ่งรู้ว่าฉันไม่ได้ต้องการคนที่ดีพอเพื่อมารักกัน เพิ่งรู้ว่าฉันต้องการแค่คนที่พอดีกับฉัน หลายคนนั้นคือเธอ เพราะสายตามันหลอกฉันหรือมือใครมาปิดไว้ ก็สายตาฉันยาวจนเกินไป มองเลยหัวใจที่ใกล้แค่เพียงเอื้อมคว้า ต้องการเธอได้ยินไหม ตะโกนให้ฟังดังๆว่ารัก ขอเธออย่าเดินไปจากฉัน ช่วยหันมองกันอีกที ใจที่มีแต่เธอเพียงต้องการที่จะหยุดอยู่ตรงที่มีแต่เธอคนเดียว อย่าจากไปได้ไหม
สายตามันหลอกฉัน หรือมือใครมาปิดไว้ สายตาฉันยาวจนเกินไป มองเลยหัวใจที่ใกล้แค่เพียงเอื้อมคว้า
ต้องการเธอได้ยินไหม ตะโกนให้ฟังดังๆว่ารัก รักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ดีใจไหมฮะ อะไรนะ แปลว่าอะไรอ่ะ อะไรนะ ให้ไปหาเอาอะฮะ ดีใจนะวันนี้ที่มาแล้วก็มีเสียงร้องตามนะครับ ดังขนาดนี้นะฮะ ก็ดีใจนะ นานๆทีจะได้ยินเสียงแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับ อะไรนะ คนถือป้าย โอ้ อะไรเนี่ย คือวันนี้นะฮะ เราได้ยินเสียงร้องดังมากนะฮะ แต่นี่ไม่ได้ครึ่งเวลาที่เขาไปเชียร์เกาหลีนะ ที่เสียเซี่ยว นะ เวลาตามเราเนี่ยนะฮะ เวลาตามรถเรานะ เราขับรถไปเนี่ยนะ เขาก็จะเดินเดินแป๊บเดียวก็บ่นเหนื่อย แต่พอเกาหลีนี่วิ่งกันขวาขวิดเลย ไม่เป็นไรเว้ยแปลกมาก ฮะ บางคนนะตัวแค่นี้ มีบางคน แฟนแฟนคลับผมเอาเอาคลิปวิดีโอมาให้ดู สมัยนี้นะฮะเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ถ่ายคลิปวิดีโอกันแล้วใช่ป่ะ เขาเขาเอามาโชว์ว่าเขาได้จับมือกับเกาหลี แต่ผมจะทำให้ดูว่าเกาหลีเขาเขาเดินเข้ามา วงอะไรนะวงอะไรนะ บี บีบีบี บี ผงซักฟอก นะฮะ เกาหลีเดินมาใส่แว่นตาดำมากกลางคืนมืดมากเลยใส่แว่นตาดำมา เดินมาอย่างนี้ <laughs> เดินมาปุ๊บมองด้านนี้แฟนคลับผมอยู่ด้านนี้ แฟนคลับผมยื่นมือมาเดินไปเกาหลีแตะอย่างนี้ แล้วเดินไปอย่างเร็ว เราบอกว่า <laughs> อันนี้เขาปัดมือยูทิ้งหรือเปล่า <laughs> เอานะ ก็ถือเป็นความสุขทางใจนะ <laughs> ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองหาฉันคล้ายโลกนี้ไม่มีใครอยู่แต่ฉันคนเดียวที่ต้องคู่ตกอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกายจะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้คิดและเริ่มชีวิตใหม่ สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นอยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวอยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนอาจตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป ขอบคุณครับ ในมุมลึกๆทุกคนก็มีความต้องการยังคงค้นหาและรอปล่อยใจดวงเล็กๆแค่ไม่ต้องเหงาต้องระแวงจับมือกันเดินอยู่ในบ้านไปสอก็ซอให้กันได้ทุกปี อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว อยากทิ้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนอาจตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้กลับบ้านไปนะครับ เจอความรักดีๆ ที่เข้ามาจับจอยพี่ใจ อยากตกอยู่ในสภาวะ อยากทิ้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่คงไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวมา และทิ้งตัวลงที่ตักและจะยังพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอ ตลอดไป จะมีไหมใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว ก็ทิ้งตัวลงที่ตักพักใจเอาไว้ ที่หัวใจ พร้อมกัน ขอบคุณมากเยี่ยมมากครับ
ว้าวว้าวว้าวแฟนคลับหนุ่มแดนอย่างแน่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ตามมาให้กำลังใจหนุ่มแดนกันเพียบเลยละค่ะ ปลื้มแทนจริงๆ อ้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้า